งานเงินก็จะโดนแบนตั้งแต่พูดคำเมื่อกี้ออกไปแล้วล่ะ
ก็ล้อเล่นนะคะ จัดได้ค่ะ
อ่าสนุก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 นะครับผมก็อยากให้ทุกคนสนุกกันนะฮะก็
สนุกสนุกนะคะวันนี้ ถ้าถ้าเป็นไปได้ผู้จัดก็จะเอามาครบสิบสองเลย
อ่า
สอง
แต่ว่าคิวคิวไม่ได้
ไปจากอิมแพคเถอะ
เคคิวไม่ได้
คิวไทยก็ไม่ได้
โอ้ไทยไทยดังแล้วเดี๋ยวนี้ไทยดัง
คิว
พี่ไทยพี่ไทยดัง
แล้ว
ไม่ได้ไม่ได้
มาก
เสมอจุงเบย
เสมอจุงเบย
ร้องได้ไหม
พี่อย่าร้องพี่เต้นดิ
ฮะ
เต้น
อ่าแบบ
แบบเสมอจริงหรือว่าแบบ
โอ้พี่แพรวเอ้ยพี่แพรว
พี่ฉันร้องได้ดิฉันขอก่อน
พี่ไม่พี่อะออกงานกับมันบ่อยไงก็เลยเต้น
มาจิ้มได้
ก็เลยได้หมด
เอาลองเสมอจิมนิดนึงสองสาม
แบบเสมอจริงหรือว่าแบบเสมอจริงหรือว่าแบบเสมอจริง อะไรคือท่าที่เรียบร้อยที่เคยเห็นมา
ก็
โอ๊ย
คือ
เดี๋ยวนี้ลูกทุ่ง เอ เอฟ เขาท่าแปลกๆทั้งนั้นเลยนะตั้งแต่กด
ไอ้เข้ามาครอบงำไง
ตั้งแต่กดไหลย้อนแล้วเนี่ยมาไทยเสมอจุงเบย
หนักกับทีมนี้หนักมากฉันฉันไปอยู่ฉันไปอยู่กับพวกมันนะเหนื่อยมาก
หนักมากใช่ไหม แล้วสวมเขามีไหม สวมเขามีท่าเต้นไหม
ท่าสงเขายังไงท่าสงเขา
หัวใจจะขาดร้อนร้อนตอนอ๋อ
ท่าเต้นไม่มีหรอเขาอยากได้ท่าเต้น
ทำไมทำไมทำไมสวยอ่ะ
ไม่มีเพลงนั้นมีได้ยังไง
ฮะ แล้วไม่แล้วทำไมไม่เหมือนไทยอ่ะ
หัวใจ ไม่มีไม่มีเป็นคนเรียบร้อยบุคลิกเขาคีบให้อย่างนั้นเขาคีบให้เป็นแบบเรียบร้อยดูเท่ๆเขาคีบเขาคีบ
อ๋อ ยังก่อนนะ
คือทำไมต้องแขวนไปหาพี่ไทยตลอดคือพี่ไทยแบบจามจะตายแล้วมั้งตอนเนี้ย
พี่ว่ามันเป็นหวัดแล้วล่ะ
ไทย
เออ
เขาเป็นซุปตาประจำรุ่น
ใช่
ดังที่สุดแล้ว
คือหล่อกว่าพี่อีกอ่ะ
ดูลงรูปอินสตาแกรมแต่ละรูปสิ
เออใช่
นะ
เดี๋ยวก่อนพูดว่าหล่อกว่าพี่อีกนี่ถามว่าพี่เต๋ามีความหล่อเหรอ ไม่ก็บอกว่าหล่อไง ไม่มี
อย่าไปว่าอย่างนั้น ไม่ได้ไม่ได้อย่าไปว่าอย่างนั้นเต๋าเสียใจ
ขอโทษนะที่พูดปมปมด้อยขอโทษด้วย
ไม่เป็นไรพี่ชินแล้ว
พี่ดำลงปะเนี่ย
เออใช่พี่เป็น
ใช่ปะ
ใช่
ด
ดำดำลงดำขึ้น
ดำมาก
ครับ
ขอบคุณ
แค่ว่า